วันนี้เราอยู่ที่อะไรนะ Henry Cowell Road Red อะไรนะ Redwood State Park ก็เป็นแบบเป็น State Park ของ California จะมีไม้ต้นไม้สีแดง เดี๋ยววันนี้เราจะพาเที่ยวที่นี่กัน
โอเค
อยู่ Santa Cruz
จ้ะ
Henry Cowell Redwoods State Park แล้วจะมีต้นไม้แบบนี้เราจะไปดูกัน นี่เป็นแผนที่ อันนี้เป็นเขาให้ดูว่าวงปี ไอ้ต้นไม้ต้นนี้มาตั้งแต่สมัยเมืองจีนทำกระดาษใหม่ ๆ แล้วก็มีนี่สูตืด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 มาถึงหนึ่งเก้าสามสี่
ต้นไม้ต้นใหญ่
นี่คือ Visitor Center ที่ไม่มีใครเข้า นี่ก็เป็นต้นไม้ที่อยู่ข้างๆ Visitor Center แล้วก็จะมาหยิบไกด์ที่นี่ชึบ
หยิบให้
ก็หยิบไปหนึ่งอัน
อันไหนอะ Redwood เนี่ยเหรอ
มันไม่น่าต่างกัน โอเค ค่อยเอามาคืนด้วยนะ Please return หนึ่ง guide for หนึ่งกรุ๊ปมั้ง
โอเค
โอเค นี่เป็นรายละเอียด trail นะครับ เป็น loop trail คือเป็นกลมๆนะครับ วนกลับมาที่เดิมอัตโนมัติ ความยาว ศูนย์จุดแปด ไมล์ ความเปลี่ยนแปลงความสูง สามสิบ feet นี่คือ Redwood ต้นใหญ่มาก สูงปรี๊ดนี่คือ trail นี่เป็นบรรยากาศระหว่างทาง เขาจะมีทางเดินเรียบๆแบบนี้ แล้วก็จะมีต้นไม้ Redwood อยู่ข้างๆ ไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับ นี่ๆเดี๋ยวให้ดูทางนี้ ให้ดูความใหญ่ นี่ ให้ดูความยิ่งใหญ่ของต้นไม้ อืม อันนี้เป็นโพรงที่เมื่อกี้มีคน เราก็เอาเข้าไปแอบถ่ายกัน นี่ก็จะสูงปรี๊ดแบบนี้ นี่เป็นบรรยากาศใน trail ศูนย์จุดแปด ไมล์เองสบายๆ เฮ้ยก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
โลกว่าปะโลห้าปะ
ประมาณโลหนึ่ง
อ๋อชิว
โลกากา โลหนึ่งจุดสองอะไรอย่างงี้
ๆจ้ะ
ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆ ปกติมาอเมริกาเจอแต่ทะเลทราย ก็จะมีที่นี่แหละที่เป็นต้นไม้
ถูกต้อง
ใหญ่มาก เดี๋ยวเราส่งป้าเดินเข้าไปจะได้เห็นความใหญ่อะป้าเดินเข้าไป นี่ นี่ความยิ่งใหญ่ของต้นไม้ นี่เห็น นี่คือ Redwood ครับ
เดินไปข้างหลังได้ด้วย
ข้างในมีอะไร
มีแม่กำลังเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูก
อ้าวเหรอ โอเค อย่าเข้า <laughs> จุดชมวิวที่สี่ อันนี้ไม่ใช่ Redwood เดี๋ยวค่อยมาอ่าน ก็ยังใหญ่อยู่ดี เบลเลอร์ ให้เทียบกับคนที่เดินผ่านมาข้างหลังแล้วกัน ชิง อะไรอย่างนั้น นี่ระหว่างทางก็จะเป็นต้น Redwood ยาวๆไปแบบนี้
แล้วเขาปลูกปะ ต้น
Deer out here too. I think you saw those when you went to seventeen mile drive or not? See any deer? No deer? No. The deer by the cemetery.
นี่นี่คือบรรยากาศ ระหว่างทาง เห็นต้นไม้ใหญ่ๆ มีแสงอาทิตย์ส่อง อุณหภูมิน่าจะประมาณต่ำกว่ายี่สิบนิดหน่อย ไม่หนาว เอ้ย เออ ไม่หนาว เหงื่อไม่ออก ไม่ร้อนเลย เทียบกับทุกคน นี่ นี่เป็นต้น The Giant ไอ้ The Giant นะครับ
Yeah, you can look up
เขาบอกว่าจะสูงเท่าตึกยี่สิบ
like Supalai Park.
ห้าชั้น
Yeah, almost.
Almost, yeah.
เป็นวงเวียนเลย
Taller than the Elephant Building.
Yeah.
อันนี้เป็นมุมด้านหลังของ The Giant ให้เห็นความอลัง เดี๋ยวจะให้เทียบกับคนที่เดินเข้ามาดู นี่คือคน และนั่นคือต้นไม้ The Giant อันนี้เราอยู่ที่ปลาย loop ของของ trail แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมี River Trail เดี๋ยวเราค่อยมา hike กันวันหลัง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องส่งป้าไปไถนา
At some point, it might be fun for you guys to see the water, but it's tough to see it all the time.
นี่ จบแค่นี้ ก่อน ว้าว
Good on the day you have to work.
สำหรับใครที่เดินเข้ามาประมาณครึ่งครึ่งไมล์แล้วปวดฉี่มีห้องน้ำห้องน้ำแบบนี้ อ่า สู้ๆนะ นี่มีต้นไม้อยู่ริมทางชัดๆ ให้ดูไซส์ นี่คือไซส์ต้นไม้ และความสูงของมัน นี่ สวยมาก สูงมาก ยิ่งใหญ่ สูงเท่าไหร่วะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม แล้วเดี๋ยวข้างหน้ามีกวาง พาไปดูกวาง
Would suggest see the redwood sometime between Monday through Friday when you have a day out like today.
มองไปไกลๆจะมีกวาง อยู่ แล้วก็มีรั้ว ถ้าใครมองเห็นจะมีรั้ว แล้วข้างบนเป็นรางรถไฟ เราสามารถรถไฟไปเที่ยวในมาที่นี่ได้
จริงๆพอไม่เห็นเจอสี่ใบเลย
ไม่ได้เจอนะ นี่ถ่ายให้เห็นต้นไม้กับท้องฟ้าสีน้ำเงิน แดดแรงๆอืม
I'm thinking for
Oh yeah, I, I saw it. I never. Some people say they have luck with that.
สวยจริงๆเบย
I don't
ฟ้าใสจริง
ไม่เห็นมีเลย ถ้ามันมีคนรู้
ที่เห็นเขียวๆที่พื้นก็จะเป็นต้นลักษณะนี้ ชื่อมันจะมีสามใบ อันนี้ป้าก็โดนหลอก โดนหลอกให้หาใบสี่ใบ
ไม่มี ไม่เจอเลย
เงยหน้ามาดู Redwoods สิเขาพามาดู Redwoods
โอเค
นี่ก็ไปดูใบบัวบกอยู่ได้
I I I carry hard the
Mm.
I can down so
Yeah.
you become a limit.
I would love to see you guys meet up. You know,
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมี
Jim and
ไม่ค่อยมี Redwoods มีตั้งฝั่งนี้
Rockland and Wahoo, Jim, many times he, like everybody have a friend
สวยมากอะ
I can get and Jim many, many times.
ไม่เขาไปถึงว่าอย่าเข้าไปอย่าไปทำลายให้อันช่วยกันอนุรักษ์ ถ้าเกิดมาอยู่ที่นี่เราต้องแบบ เราไม่เห็นเขาขีดเลยเว้ยที่ต้นไม้อะ
นี่เป็นบรรยากาศ กลับมาดูแผนที่ใหม่ตลกมาก เราอยู่ตรงนี้ ตะกี้เราแค่วิ่ง เอ้ยเดินเส้นเหลืองนี่เอง ส่วนจุดเขียวเนี่ย ตืดตืดตืดออกไปนี่คือ River Trail River Trail แบบอลังมาก น่าจะใช้เวลาหลายวัน เดี๋ยวค่อยไปศึกษาก่อน มีแบบมีจุดชมวิว มี observation deck มี overlook bench มีแบบยิ่งใหญ่มาก ซึ่งที่เราไปเดินคือไอ้วงเหลืองๆแค่นี้เอง ตรง parking lot ที่เราจอดรถไว้ก็ก่อนกลับบ้านแล้วก็มาซื้อ
ไม่เป็นไรไปเข้าที่อื่น
souvenir อ่ะไม่ดู souvenir เหรอ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่เสื้อยืด
นี่ไงเขามีตุ๊กตาปะกวาง
สั่งมามาจากจีนไง
แรงมีตุ้มหูด้วยนะ อ๋อ แล้วก็มีเสื้อ อ๋อ เขาบอกให้ใส่แมส เราก็จะไม่เข้าละกัน บาย